ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มยอดฮิตของเราในทุกวันนี้ เชื่อว่าหลายคนคงต้องนึกถึงนี่เลยครับ กาแฟ โดยเฉพาะคนในวัยทำงาน เพราะมันจะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยในตอนเช้า หลายคนที่ชอบดื่มกาแฟก็เพราะว่ามันจะช่วยให้เราตื่นตัว ไม่ง่วงนอน แก้ความอ่อนเพลีย และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้สูงขึ้น แต่นี่เป็นแค่ประโยชน์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะเจ้ากาแฟที่ว่าเนี่ยเขามีประโยชน์ดีๆอีกมากมาย อย่างแรกต้องบอกเลยว่าทั้งสาวๆและหนุ่มๆต้องชอบ เพราะกาแฟเขามีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวพรรณและความงาม ในเมล็ดกาแฟนั้นเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนสำคัญในการช่วยปกป้องผิวจากตัวการที่ทำให้เกิดริ้วรอยแก่ก่อนวัย การดื่มกาแฟจึงมีส่วนทำให้หน้าใส ยับยั้งรอยเหี่ยวย่น มีส่วนช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวจากรังสี UV ลดปัญหาฝ้ากระ ส่วนใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอ จนมีปัญหาถุงใต้ตาบวมช้ำ ถ้าดื่มกาแฟเข้าไป เขาจะเข้าไปช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นครับ ลดการสะสมของเลือดบริเวณถุงใต้ตา จึงไม่แปลกที่ครีมบำรุงผิวรอบดวงตาปัจจุบัน จะมีส่วนผสมของคาเฟอีนร่วมอยู่ด้วย แหมยังไม่หมดนะครับ ในส่วนของคนที่คุมน้ำหนัก เจ้าคาเฟอีนในเมล็ดกาแฟยังมีคุณสมบัติช่วยลดการสะสมของเหลวใต้ผิวหนัง ไปกระตุ้นการแตกตัวของเซลล์ไขมัน และให้ผิวส่วนที่มีปัญหาเซลลูไลท์ดูกระชับขึ้นอีกครับ นอกจากนี้ กาแฟยังมีส่วนช่วยให้เราห่างจากโรคบางโรคได้ด้วย อย่างเช่นโรคนิ่ว ถ้าดื่มกาแฟก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีลดลงประมาณ 25% เลยนะครับ ส่วนใครที่กลัวโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ก็หันมาดื่มกาแฟกันบ้างก็ดี เพราะคาเฟอีนมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งสาเหตุของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ถึง 50% เลยครับ ยังไม่หมดนะครับ เพราะสถาบันการแพทย์อเมริกัน เขาเคยทำการวิจัยและพบว่าคาเฟอีนในกาแฟมีส่วนลดความเสี่ยงการเป็นโรคพาร์กินสันได้ถึง 25% ด้วย ทีนี้แหละครับ ใครชอบที่ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ จนมีอาการมึนคุมสติไม่อยู่ กาแฟเขาจะช่วยเข้าไปขยายหลอดเลือด ระงับอาการปวดศีรษะของคุณได้ด้วย ถูกใจหนุ่มสาวหลายคนแน่นอน แล้วก็มาถึงโรคที่ใครหลายๆ คน อาจคิดไม่ถึงว่ากาแฟก็มีส่วนช่วยยับยั้งโรคนี้ นั่นก็คือโรคมะเร็งครับ เขามีผลการวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันว่าการดื่มกาแฟจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งตับได้ เพราะเจ้าคาเฟอีนในกาแฟจะไปช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์ที่ผิดปกติ พร้อมกับจัดสารพิษที่ร่างกายได้รับในขั้นแรกได้ กินกาแฟแล้วอย่าทิ้งกากนะครับ เพราะเขาก็มีประโยชน์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปสระผมจะช่วยให้ผมเงางาม หรือเอาไปถูกับผิวจะช่วยให้ผิวสวยใส หรือจะเอาไปดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ได้ ทีนี้คุณคงรู้แล้วว่ากาแฟมีประโยชน์มากมายแค่ไหน หวังว่ากาแฟแก้วต่อไปที่คุณดื่มคงจะสร้างอรรถรสให้กลมกล่อมมากขึ้นด้วยนะครับ